Viltrox เอ เอฟ ยี่สิบแปดมิลลิเมตร เอฟ สี่จุดห้า นะครับ ทรงแพนเค้กแบบนี้เลยทุกคน โอ้โห บางมากเลยใช่ไหม เลนส์บางอยู่ที่ สิบห้าจุดสองห้า มิลลิเมตรเท่านั้นเอง น้ำหนักนะครับ เบาเพียง หกสิบ กรัมเท่านั้นเองอีกด้วย เบามากทุกคน พออยู่กับกล้องตัวเล็กๆอย่าง Fuji X M ห้า เนี่ย มันดูดีลงตัวมากเลยนะทุกคน ดูเป็นกล้อง compact ที่พกพาสะดวกขึ้นมาได้ทันทีเลยสำหรับเลนส์ระยะ ยี่สิบแปดมิลลิเมตรแบบนี้นะครับ พอเราคูณ หนึ่งจุดห้า จากตัวเซนเซอร์ เอ พี เอส ซี ของกล้องที่เราใช้งานแล้วนะครับ จะเทียบเท่าระยะ full frame อยู่ที่ สี่สิบสองมิลลิเมตรนะครับ อยู่ในช่วงกลางๆ normal normal นี่แหละนะครับ เหมาะกับการถ่าย street landscape นะครับ พอมีพื้นที่เก็บ background ให้เราเล่าเรื่องราวของภาพได้ด้วยนะ ในส่วนของรูรับแสงของเลนส์นะครับ จะ fix ไว้เลยนะครับ อยู่ที่ เอฟ สี่จุดห้า นะครับ อาจจะไม่ได้สามารถละลายหลังได้เท่ากับรูรับแสงแบบ เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด ได้แน่นอนนะครับ แต่ถ้าใครที่ชอบแบบไม่ได้ถ่ายละลายหลังจนเกินไป แบบดูรู้ว่าเออถ่ายอยู่ที่ไหนแบบฉากหลังมันไม่ได้เบลอไปหมดนะครับ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะทุกคน และถ้าเราถ่ายเข้าใกล้ที่ระยะใกล้สุดนะครับ ของตัวเลนส์เนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบสี่เซนติเมตรนะครับ ก็ยังพอที่จะละลายหลังได้สวยอยู่นะครับ